Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so
ต่อมาใช้สีขาวหน่อย เมื่อกี้ใช้สีส้มไปละ พยายามจะเทสให้ครบทุกสีแล้วกันนะแอนเทเลสเหมือนเดิมนะ เอามุมไหนดีแล้วก็
อ่าเข้าป่าเลย
เขาป่ามุมไหน ข้างถังแดงเนี่ยนะ
เอาตรงที่พี่คิดว่ามันน่าจะติดอ่ะ
เอาแบบตกลกเลยนะ
ใช่พี่
โอ้โหดู เมื่อกี้งานปลาใหญ่ฟู่เลย เสียงดังที่หาย เอานะ เดี๋ยวเข้าป่านะต้องขวดนะ
เอาเลยพี่
โอ้โห
ตรงไหนอะ
ยอดต้นกล้วย เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
ด้วยน้ำหนักเก้ากรัมอะครับ มันตีโคตรไกลเลย เอาไป เอาไป โอ้โห นึกว่าจะตึงมืออีก ดูงัดดูท่านผู้ชมดูแรงมัน
เข้าป่าแล้วมั้งนะพี่
ดูในน้ำดูในน้ำ นี่ดู โอ้โห ลงคอทุกตัว ไม่มีคำว่าไม่ลงคอ ตัวนี้ก็ ครึ่งโลได้อยู่นะ
ตึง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 ปิ้งจึงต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 ึง
เสียงอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้วันพระเหรอ
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ท่านผู้ชมนาฬิกาเตือนวันพระโอ้เวรกรรม ปลากัดเพลินเลยดู สีขาว
ซูมแป๊บ
เห็นยัง
เห็นแล้วพี่
สีขาวนะครับซูมออก ยังไงก็ฝากกบติดปีก สามจุดแปด ด้วยกัดปากแหกแบกปลากลับบ้านกัดทุกสี ดู สุดยอดครับ ต่อไปสีเขียว สามจุดแปด เซนที่เปลี่ยนสีบ่อยๆนะไม่ใช่มันขาดหรืออะไรหรือปากฉีกเปล่านะปากทนมากเหยื่อตัวนี้แต่ที่เปลี่ยนบ่อยเนี่ยว่าอยากให้เห็นนะว่ามันกัดทุกสีเออ อ่ะมา เดี๋ยวเหลี่ยมไหนดีวะกล้อง เหลี่ยมไหนซูมไม่ง่าย
นั่นแหละพี่
ตรงไหนอ่ะ
ริมบ่อเลยอะมุมเลยอะ
ขอบเนี่ยเหรอ
ที่กิ่งไม้เยอะอะ
โอ้มันรกอ่ะ
นี่กันสวะเราดีอยู่แล้ว
เห็นป่ะ
เห็นครับ
โอ้ ไม่ติดหรอกผักกระเฉดไม่ได้แดกเราหรอก เพราะเหยื่อเราแบบกันสวะเทพอยู่แล้ว
เหยื่อเราที่กินได้มีแค่ปลานั่นแหละพี่
เฮ้ยพูดดีว่ะ กันสวะนี่ไม่ได้กินแล้วหรอก เว้นจะเปิดเบ็ดตีเนี่ยถึงจะได้กิน โอ้โหสุดยอดต้นมะม่วงเห็นปะ เห็นเยอะไหม
เห็นไหม
ห้อยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวยกเลย เฮ้ย เห็นปะ ว้า กัดไม่โดน ไงต้นมะม่วงยังไม่ได้กินอ่ะตรงถังแดงเห็นปะ
เห็นไหม เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ติด
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
อ้าวคนไง อุ้ย คนไง
อ๋อพี่
เห็นปะ
เห็น กระโดดเป็นปลาโลมาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยขนลุก คือไม่ได้คิดว่ามันจะกัดแล้ว กัดไม่โดนมึงโตมาได้ยังไงครับเนี่ยโรบิน กัดไม่โดนเหยื่อ ไอ้ห่าไอ้ตกใจเลยถ้าโดนนี่โอ้โห มีโลนะตัวเนี้ยเนาะ เอาใหม่เอาใหม่คัดก่อนคัดก่อน
น้ำตองหนึ่งขาด
เห็นไหม
เห็นครับ
โอ้ ไม่อยู่อะตัวเนี้ย ขออยู่อุ้ย โอ้ยไฟสองแน่ตัวเนี้ย เห็นป่ะเห็นจอดกันไหม
เห็นไหม
ไอ้ตัวนี้ไม่อยู่
มันกัดแบบตุบโต๊ะตุบตุบเลยอะ
เพราะมันมุดเลยไง ไอ้ตัวนี้สองแน่อะกล้าท้าเลย มีสอง ที่ผมกล้าพูดงี้เพราะว่าเราได้ไซส์โลสองตัวแล้วไง คือแบบโอ้โหโคตรจิตใจสุดเลย
เฮ้ย เจ็ดขีดอยู่นิ่ง
กบติดปีกสามจุดแปดนะครับ เสียดายมาก เดี๋ยวมันจะกัดซ้ำ เสียดายมากเลยตัวนี้ นี่โยติ โอ้โหอยู่กันเพียบเลย
อืมอะไรกระโดดไปอะ
เอ้า
อะไรพี่
ทำไมขาดง่ายๆอ่ะ
มันขาดจากอะไร
ขาดสายเอ้ยขาดกิฟ โอ้ ไปแล้วครับกบติดปีกสีเขียวผม มัดกิฟไม่แน่นอ่ะดิเมื่อกี้
ไม่มีรอยรูดเลยพี่มันขาดหรอ
เออคือมันโดนฟันในตัวใหญ่เมื่อกี้วะ
ช็อกหน้าเปื่อยอะไรพี่
ไม่เปื่อยหรอกนี่โยสลิเลยนะ
ใช่พี่
อ่ะไปแล้วสีเขียว
เดี๋ยวไปงมฮะ
ต้องล้างแค้นให้ได้ปะ มาเดี๋ยวล้างแค้นด้วยสีม่วง กิฟไม่มีแล้วต่อตรงเลย เห็นปะ อ่ะ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่ามันเริ่มตื่นกันละ
โอเคพี่ไป
คันสุดท้าย เราต้องอ่านหมายให้ขาด เห็นปะ
นี่ครับ
อุ้ย ตามมาทับดิ มา มันตื่นหมดนะ นะ
ตรงไหนพี่ ตรงหัวปีปะ
เนี่ยเดี๋ยวมึงก็ดูดิตรงโคนมัน
เห็นแล้วพี่
เห็นไหม
เห็นละ
ไม่น่ามาสายเลย เห็นไหม
เห็นครับ
โอ้ อายหำ เต็มไข่เลยครับ วัดป่าต้องระวังนะครับเหมือนมันรู้ทันเลยพวกนี้ ถ้ามันอมแล้วเรียบร้อยเราแน่ดู ทำไมเอามา เห็นไหม
เห็นพี่
เห็นไหม
เห็นครับ
ยังเห็นอยู่ไหม
เห็นอยู่พี่
เห็นไหม
ลงมาไงละ เห็นแล้วพี่
ไม้เนี่ยวัวกัดได้หน่อย
ตรงไหนอะ
ซ้ายเนี่ย
ตรงนั้น
เห็นไหมกัดแล้วนะ
อยู่ไหนพี่ เห็นพี่
เห็นนะ
เห็นครับ
ปล่อยเฮ้ย
อยู่ไหมพี่อยู่ไหม
หลุดแม่ง ไม่ยุ่ง
อืม ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
เสียดายสีเขียวเราขาด ไว้วันหน้าเรามาล้างแค้นใหม่ครับสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนใจร้านไหนนะสนใจกบติดปีกไปขายที่ร้านนะครับติดต่อได้มีราคาส่งให้นะครับเดี๋ยวเบอร์ขึ้นในฟลิปเป็นไง โอเคติดต่อมาครับไปแล้วสวัสดีครับ Subscribe และแชร์ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth.